กว้างๆนะจูนสิบสอง สองพันสิบเก้า บายแซนชัยหยดซิลเรียนคุณหมอสันต์ผมเคยสอบถามคุณหมอทางที่อยู่นี้ แต่ยังไม่เคยได้รับคำตอบแม้จะได้ตามอ่านอยู่ประจำเข้าใจว่าคำถามไม่น่าสนใจซ้ำหรือไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือจดหมายไม่ถึง ที่อยู่ผิด แต่ก็จะถามเรื่อยๆครับ ในครั้งนี้ขอถามเรื่องโรคซึมเศร้า แม้ทราบว่าคุณหมอไม่ถนัดเท่าหัวใจหลอดเลือด แต่คุณหมอมีข้อมูลจากงานวิจัยทางด้านสุขภาพต่างๆที่น่าเชื่อถือแน่นอน ต้องยอมรับว่านอกจากโรค เอ็น ซี ดี เอส แล้ว โรคซึมเศร้าก็เป็นปัญหาสุขภาพของสังคมยุคนี้ และมีผู้ป่วยมากทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ในอัตราที่เพิ่มขึ้นและเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ โดยที่แวดวงสาธารณสุขยังให้ความสำคัญน้อยกว่าโรค เอ็น ซี ดี เอส แต่ก็ทำให้เกิดความสูญเสียกับทรัพยากรบุคคลของชาติไม่น้อยและยังไม่มีแนวโน้มลดลง จากปัจจัยแวดล้อมทางสังคมสมัยใหม่ ทั้งนี้การให้ความรู้ ความเข้าใจหรือสร้างความรับรู้ถึงที่มาที่ไปกับสังคมก็มีน้อยมาก ผู้ป่วยหรือบุคคลทั่วไปไม่รู้ว่าโรคนี้เกิดจากอะไร อาจมีภาพกว้างๆว่าเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง หรือที่น่ากลัวโรคจิตก็คือคนบ้าทำให้ไม่ยอมรับ ปกปิด เพราะทำให้ขาดความน่าเชื่อถือในสังคม แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากโรคนี้ได้อย่างไร ในความเป็นจริงที่อยากเรียนถามคุณหมอ แบบไม่ใช่อธิบายกว้างๆ โดยทั่วไปแบบตามเว็บการแพทย์ คือ มันเป็นโรคทางกายคือความบกพร่องของสารเคมีหรือสารสื่อประสาทในสมอง เหมือนโรคเบาหวานที่เป็นโรคทางกายที่เกี่ยวกับอินซูลินน้ำตาลบกพร่องมากน้อยหรือเป็นโรคทางด้านจิตใจหรือเป็นทั้งคู่แต่อะไรเกิดก่อน เกิดหลังคือสารเคมีบกพร่องทางกายจึงเกิดอาการทางจิตหรือมีความเครียดกระทบกระเทือนทางจิตใจก่อนเป็นสาเหตุให้สารสื่อประสาทบกพร่อง ซึ่งถ้าบุคคลเข้าใจเรื่องเหล่านี้อย่างถูกต้องมากขึ้น ก็จะสามารถระมัดระวังป้องกันตัวเอง รวมทั้งการรักษาฟื้นฟูด้วยความเข้าใจในการดูแลตัวเอง และไม่จำเป็นต้องใช้ยาไปตลอดชีวิต เหมือนที่คุณหมอได้พยายามแนะนำ การปฏิบัติตัวและการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตเพื่อหลีกเลี่ยงหรือรักษาโรค เอ็น ซี ดี เอส ให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น การใช้ยารักษาโรคซึมเศร้าซึ่งใช้เวลาต่อเนื่องยาวนาน เช่นเดียวกับผู้ป่วยความดันสูงหรือไขมันในเส้นเลือดสูง จะส่งผลกระทบอะไรที่เป็นผลข้างเคียงในระยะยาวบ้างหรือไม่ มีงานวิจัยทางด้านนี้ที่พึงระวังไหม เช่น ยากลุ่มเล็กซาโปรที่ว่าปลอดภัยใช้แพร่หลายมานานมาก ผมก็ไม่ทราบว่าจดหมายนี้จะถึงมีคุณหมอไหม เพราะคงมีผู้กลั่นกรองหรือที่อยู่จะถูกหรือไม่และคุณหมอจะกรุณาเห็นประโยชน์กับท่านอื่นๆไหม แต่หวังว่าจะได้เห็นคุณหมอตอบคำถามใน เอฟ บี ของคุณหมอ ขอบพระคุณมากครับ ตอบครับเรียนคุณหมอสันหนึ่ง ถามว่าเขียนมาทางเมลนี้ตั้งหลายครั้งแล้วไม่เห็นหมอสันตอบ จดหมายไม่ไม่ถึงหรืออย่างไรตอบว่าจะหมายนั้นถึงแน่นอนครับ เพราะอีเมลสมัยนี้มีความแน่นอนกว่าไปรษณีย์สมัยก่อนอย่างเทียบกันไม่ได้ แต่ว่าที่ผมไม่ได้ตอบนั้นคงเป็นผลจากการประชุมแห่งเหตุ กล่าวคือ หนึ่ง เมลเข้ามาวันละไม่ต่ำ สิบถึงยี่สิบ ฉบับ แต่ผมมีเวลาตอบให้ได้เฉลี่ยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ฉบับ ที่เหลือก็เก็บเก็บไว้แล้วไปโละทิ้งเมื่อส่งท้ายปีเก่าแต่ละปี สอง อาจเป็นเรื่องที่ซ้ำกับที่เคยตอบไปแล้ว อาจจะซ้ำกับเรื่องเมื่อสิบปีก่อน บล็อกนี้อายุสิบกว่าปีแล้ว สาม มีเมลเรื่องอื่นมาแย่งที่ เช่นเรื่องการเสาะหาความหลุดพ้น การหางานทำการนอนกับแฟนไม่สำเร็จและอื่นๆแล้วหมอสันนี้มีธรรมชาติเป็นคนปกติเสมอต้นเสมอปลายซะที่ไหน บางอารมณ์ก็อยากจะตอบเรื่องบ้าๆบ้าง ดังนั้น เมลไหนจะได้ตอบหรือไม่ได้ตอบจึงแล้วแต่ดวง ขอให้แฟนๆบล็อกที่กรุณาเขียนเข้ามาโปรด make your heart แปลว่าทำใจ ถ้าได้ตอบก็ถือว่าผู้เขียนได้ช่วยทำบุญที่คำถามของท่านนำไปสู่คำตอบที่ผู้อ่านท่านอื่นจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ด้วย ถ้าไม่ได้ตอบก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยการให้ทานอันยิ่งใหญ่แก่หมอสัน คืออภัยทานสอง ถามว่าหมอสันถนัดเรื่องการรักษาโรคอะไรบ้าง ตอบว่าไม่ถนัดสักกะโรค เพราะผมเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ไม่มีหน้าที่ไปเจาะลึกเพื่อรักษาโรคใดโรคหนึ่ง แต่มีหน้าที่ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถป้องกันและพลิกผันโรคของเขาเองด้วยตัวเขาเองได้ ดังนั้นถ้าจะหาวิธีแก้ปัญหาโรคด้วยตัวท่านเองมาที่นี่ก็มาถูกที่แล้ว แต่ถ้าจะหาหมอมารักษาโรคให้ตัวท่านอย่างลึกซึ้งถึงพริกถึงขิงที่ได้ผลเร็วระดับใกล้กับเสกเปรี้ยงหายเลย ต้องไปที่คลินิกเฉพาะโรคนั้นๆครับ สาม ถามว่าโรคซึมเศร้า Major Depressive Disorder เกิดจากอะไรตอบว่าไม่ทราบครับ ไม่ใช่ตัวหมอสันคนเดียวที่ไม่ทราบ คนอื่นที่ประกอบอาชีพแพทย์แผนปัจจุบันในโลกใบนี้ก็ยังไม่มีใครทราบ เพราะยังไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์ใดที่จะยืนยันสาเหตุของโรคนี้ได้ ที่มีคนพูดเป็นคุ้งเป็นแควว่าโรคซึมเศร้าเกิดจากสาเหตุนั้นสาเหตุนี้ นั่นเป็นการเดาเอาตามหลักวิชา มังศาสตร์ ไม่ใช่พูดตามหลักฐานวิจัยแบบการแพทย์แผนปัจจุบันสี่ ถามว่าโรคนี้เป็นความบกพร่องทางกาย เช่น ขาดสารเคมี หรือว่าเป็นโรคทางใจตอบว่าหากถือเอาตามวิชามังศาสตร์ โรคซึมเศร้าเป็นผลจากการประชุมแห่งเหตุ ภาษาแพทย์เรียกว่าปัจจัยเสี่ยง ประดังมากันหลายทางดังนี้ มังศาสตร์หนึ่งคือโทษการเปลี่ยนแปลงระดับของสารเคมีที่ใช้เชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าระหว่างเซลล์ประสาท นิวโรทรานสมิตเตอร์ แต่ในความเป็นจริงวงการแพทย์ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล หมายความว่าอาจเกิดโรคซึมเศร้าขึ้นก่อนแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับสารเคมีตามก็เป็นได้ ความสำเร็จของการทดแทนสารเคมีที่เปลี่ยนไปในรูปแบบของยาต้านซึมเศร้านั้นขึ้นอยู่กับดวงของคนไข้คือบางรายก็ได้ผล บางรายก็ไม่ได้ผลงานวิจัยเปิดโปงที่ทำโดยกลุ่มอาจารย์ที่ฮาร์วาร์ดนำโดย ดี อาร์ คิชซึ่งเอาข้อมูลผลวิจัยที่บริษัทยาไม่ยอมตีพิมพ์ เพราะมีผลสรุปว่ายาต้านซึมเศร้าไม่ได้ผล มายำรวมกับข้อมูลที่ตีพิมพ์แล้ว ทำให้เราได้ทราบว่ายาต้านซึมเศร้าในกลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ ชื่อโปรชัส ซึ่งเป็นยาดังมากที่สุดในยุคนั้นได้ผลดีกว่ายาหลอกในคนไข้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ทั้งหมดที่ใช้ยานี้เท่านั้นเอง มังศาสตร์สอง คือโทษกรรมพันธุ์เพราะคนไข้จำนวนหนึ่งมีปัจจัยพันธุกรรมเกี่ยวข้องด้วย งานวิจัยคู่แฝดพบว่าหากคนหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้าอีกคนหนึ่งก็มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งานวิจัยอุบัติการณ์ของโรคในกลุ่มผู้สืบสันดานสายตรง First Degree Relative พบว่าหาในสายตรงมีคนเป็นโรคซึมเศร้า คนอื่นในสายตรงด้วยกันจะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าสูงกว่าคนทั่วไปประมาณสามเท่ามังศาสตร์สาม คือโทษการสนองตอบต่อสิ่งเร้าภายนอก สเตรสเซอร์ อย่างผิดวิธีหมายความว่ามีเรื่องเกิดขึ้นที่ภายนอกตัว แต่ตัวเองรับรู้เรื่องนั้นในเชิงลบ เช่น คู่สมรสตายพ่อตายแม่ตายแฟนทิ้งตกงานกลัวการสอบ เล่นหุ้นแล้วเจ๊งป่วยเป็นมะเร็งเป็นโรคสมองเสื่อมโรคพาร์กินสันโรคปวดเรื้อรังพิการนอนไม่หลับ ขาดญาติมิตรเกื้อหนุนมีภาระต้องดูแลพ่อแม่ที่ชราเหงาเศร้าเบื่อเป็นต้น ที่ว่าสนองตอบอย่างผิดวิธีก็หมายความว่าคนอื่นเขาก็มีความเครียดแบบเดียวกันนี้แต่ที่เขาไม่เป็นโรคซึมเศร้าก็มีถมไป มังศาสตร์สี่ โทษยาเพราะผู้ป่วยบางรายโรคซึมเศร้าเกิดเพราะยา เช่น ยาลดความดันยาสเตียรอยด์หรือเสพโคเคนยาบ้าเฮโรอีนกัญชาและแอลกอฮอล์มังสาดห้า โทษดวงอาทิตย์ที่หายหน้าไป เพราะเป็นความจริงที่ว่าเมื่อเข้าฤดูหนาวที่ไม่เห็นดวงอาทิตย์นานๆ ผู้คนก็จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากัน มังสาดหก โทษพ่อแม่รังแกฉัน เพราะงานวิจัยจำนวนหนึ่งพบว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในวัยเด็กมีความสัมพันธ์กับพ่อแม่แบบไม่ค่อยดี หรือพ่อแม่เลี้ยงแบบปกป้องเกินเหตุ หรือพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันเป็นต้น มังสาดเจ็ด โทษหลอดเลือดสมองอุดตัน เพราะคนไข้ที่เป็นอัมพาตเฉียบพลัน หรือโรคหัวใจ หรือเบาหวาน หรืออัลไซเมอร์ก็จะเป็นโรคซึมเศร้ามากด้วยยังมีมังสาดอื่นๆอีกแยะ แต่วันนี้เอาแค่นี้พอเพราะพูดมากไปมันก็เป็นแค่ มั้ง อยู่ดีมันยังไม่ใช่ของจริงห้า ถามว่ายาเล็กซาโปรที่ใช้รักษาโรคซึมเศร้าแบบกินกันจนลืมนั้นมีโทษอะไรบ้าง ตอบว่าเล็กซาโปร เอสซิทาโลแปรมโอชาเลต เป็นยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทกลาง ซึ่งยาในกลุ่มนี้จะมีผลข้างเคียงต่อระบบประสาทกลางได้ทุกชนิด สำหรับยาตัวนี้ผลข้างเคียงที่โดดเด่นคือ ง่วงเหงาเซาซึมหาวบ่อยนอนไม่หลับ มีเสียงวิ้งวิ้งในหูวิงเวียนก่งกงคลื่นไส้จะขย้อนอาเจียนลมในท้องแยะ จุกเสียดแน่นท้องผูกน้ำหนักเปลี่ยนบ้างเพิ่มมากบ้างลดมาก แบบว่าคนอ้วนกินน้ำหนักเพิ่มคนผอมกินน้ำหนักลด ปากแห้งเป็นต้นในระยะยาวอาจทำให้หมดอารมณ์ทางเพศ อวัยวะเพศไม่แข็งตัวเลือดออกง่าย เป็นไข้คล้ายไข้หวัดใหญ่สมองสับสนหัวใจเต้นผิดจังหวะ กล้ามเนื้อเกร็งหงุดหงิดงุ่นง่านกลัวเกินเหตุก้าวร้าวพูดมากหรือกลับซึมเศร้าหนักยิ่งขึ้นหก ถามว่าจะป้องกันตัวเองจากโรคนี้ได้อย่างไร ตอบว่าเมื่อยังไม่รู้สาเหตุก็จะไปรู้วิธีป้องกันที่แท้จริงได้อย่างไรล่ะครับ วิธีป้องกันก็เป็นมังสาดอีกนั่นแหละ ซึ่งผมจะเลือกมาแนะนำเฉพาะวิธีที่ผมใช้กับตัวเองแล้วได้ผลดี คือ หกจุดหนึ่ง ออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายทำให้เกิดสารต้านความซึมเศร้าที่ชื่อเอนดอร์ฟิน หกจุดสอง ตากแดด หกจุดสาม จัดการปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดทุกตัว โดยโฟกัสที่ตัวชี้วัดง่ายๆ เจ็ด อย่าง คือ หนึ่ง น้ำหนัก สอง ความดัน สาม ไขมัน สี่ เบาหวาน ห้า การกินผักผลไม้ หก การออกกำลังกาย เจ็ด การไม่สูบบุหรี่ หกจุดสี่ เปลี่ยนชีวิตใน เก้า ประเด็นตามแบบของหมอสันคือ หนึ่ง จากงอเป็นเหยียดหมายถึงเปลี่ยนท่าร่างที่งองุ้มให้ตั้งตรงผึ่งผาย ยืดหน้าอกเขม่วพุง สอง จากช้าเป็นเร็วหมายถึงเปลี่ยนการเคลื่อนไหวจากช้างมองอเออามอ ไปเป็นรวดเร็วกระฉับกระเฉง สาม จากซึมเป็นตื่น กระตุ้นตัวเองให้ตื่นเต็มๆกับทุกอย่างที่เข้ามาหาทุกขณะจิต สี่ จากคิดเป็นรู้คือทิ้งความคิดมาสนใจรับรู้สิ่งเร้าตรงหน้าตามที่มันเป็นโดยไม่คิดอะไรต่อยอด ห้า จากเกร็งเป็นผ่อนคลายผ่อนคลายก็คือยิ้มออก ยิ้มไว้เสมอหัวเราะบ่อยๆ หก จากนั่งเป็นเดินอย่าเอาแต่นั่งลุกเดินเดินทั้งวัน เจ็ด จากกินสัตว์เป็นกินพืชหมายถึงเปลี่ยนอาหารเป็นมังสวิรัติหรือน้องๆมังสวิรัติ แปด วันละชั่วโมงเพื่อตัวเอง จัดเวลาให้ตัวเองหนึ่งชั่วโมงนี้ไม่ยุ่งกับใครปิดหน้าจอไม่คิดอะไรอยู่กับตัวเองอยู่กับการรับรู้ปัจจุบันจะด้วยสมาธิโยคะไทชิหรือนั่งเฉยๆก็ได้ เก้า ถามตัวเองว่าวันนี้ตื่นมาทำไม คือใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย เจ็ด ผมตอบคำถามคุณหมดแล้วนะ แต่ไหนๆก็พูดถึงโรคซึมเศร้าแล้ว ขอพูดแถมไปถึงการวินิจฉัยโรคนี้หน่อย เผื่อท่านผู้อ่านท่านอื่นจะเอาไปไว้วินิจฉัยตัวเอง ว่ามันไม่มีวิธีตรวจแลบหรือเอ็กซเรย์เพื่อบอกว่าใครเป็นโรคนี้จริงหรือไม่ การวินิจฉัยอาศัยดูโหงวเฮ้งหมายความว่าอาศัยฟังจากประวัติและมองดูคนไข้ อนึ่ง เพื่อให้วิธีดูโหงวเฮ้งของแพทย์ทั่วโลกทำได้ใกล้เคียงกัน วงการแพทย์ ดี เอส เอ็ม ห้า จึงได้กำหนดเกณฑ์การวินิจฉัยว่าผู้ป่วยควรมีอาการต่อไปนี้อย่างน้อย ห้า อย่างภายในระยะ สอง สัปดาห์ต่อกัน โดยใน ห้า อย่างนั้นต้องมีอย่างที่หนึ่งและสองอยู่ด้วยคือ หนึ่ง มีอารมณ์ซึมเศร้า สอง ไม่สนใจเรื่องใดๆหรือสิ่งบันเทิงใดๆ สาม น้ำหนักลดหรือน้ำหนักเพิ่มผิดตา สี่ นอนไม่หลับ หรือเอาแต่นอนหลับทั้งวัน ห้า การเคลื่อนไหวแยนลานหรือเชื่องช้าผิดจากเดิม หก เปลี้ยล้าหรือหมดพลัง เจ็ด รู้สึกตัวเองไร้ค่า แปด ตั้งสติไม่ได้คิดอะไรไม่ตกตัดสินใจอะไรไม่ได้ เก้า คิดวนเวียนเรื่องความตายอยากตายการฆ่าตัวตาย แปด ว่าจะจบแล้วแต่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอาจถูกชวนให้ตรวจสมองแบบพิสดาร ซึ่งมีหลายแบบขอเล่าให้รู้จักไว้เสียด้วยจะได้ไม่เสียเงินฟรี เช่น หนึ่ง ตรวจการทำงานสมองด้วยการใส่คลื่นแม่เหล็กเข้าไป Functional เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจการทำงานนะ ไม่ใช่ตรวจภาพ คือถ้าตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ธรรมดาเนี่ยเป็นการเอาสนามแม่เหล็กไปเปลี่ยนทิศทางการหมุนรอบตัวเองของอะตอมไฮโดรเจนในเนื้อเยื่อต่างๆ พอหยุดคลื่นแม่เหล็ก อะตอมเหล่านั้นหันกลับมาหมุนในทิศทางเดิมพร้อมกับปล่อยพลังงานออกมา คอมพิวเตอร์จะจับพลังงานเหล่านี้มาสร้างเป็นภาพของสมอง นั่นคือ เอ็ม อาร์ ไอ แบบธรรมดาที่ใช้กันทั่วไป แต่ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ นี้ใช้หลักการจับภาพตัวพาออกซิเจนในเม็ดเลือด เฮโมโกลบิน โดยจับมาเป็นสองแบบแบบกำลังขนออกซิเจนอยู่กับแบบปล่อยออกซิเจนไปแล้ว แล้วให้คอมพิวเตอร์สร้างภาพขึ้นมาว่าเนื้อสมองส่วนไหนมีการขนออกซิเจนไปปล่อยมาก ก็แสดงว่าเนื้อสมองส่วนนั้นกำลังทำงานมาก เพราะเมื่อทำงานเซลล์ต้องใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญเอาพลังงาน สอง ตรวจคลื่นแม่เหล็กที่เซลล์สมองก่อขึ้น Magnetoencephalography เอ็ม อี จี คล้ายๆกับการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง อี อี จี แต่ เอ็ม อี จี เจาะจงตรวจคลื่นแม่เหล็กที่เกิดจากกิจกรรมไฟฟ้าของเซลล์สมองอีกทีหนึ่ง ซึ่งหลบการบดบังของกระโหลกศีรษะและเนื้อเยื่อข้างเคียงได้ดีกว่า แต่ผลบั้นปลายก็คือข้อมูลที่ว่าเนื้อสมองตรงไหนมีกิจกรรมไฟฟ้ามาก ก็น่าจะทำงานมาก สาม ตรวจการทำงานเนื้อเยื่อโดยฉีดโมเลกุลติดฉีดสารเปล่งรังสี Positron Emission Tomography เพท วิธีการคือเอาโมเลกุลที่เซลล์ใช้เป็นวัตถุดิบเวลาทำงานอยู่เป็นประจำ เช่น กลูโคส มาแปะสารเปล่งรังสีเข้าไปกับตัวโมเลกุล แล้วฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วตามไปวัดดูว่าสารเปล่งรังสีเหล่านี้ไปออกกั้นอยู่ที่ตรงไหนมาก ก็แสดงว่าเนื้อเยื่อตรงนั้นมีการทำงานใช้กลูโคสมาก สี่ ตรวจการทำงานของเนื้อเยื่อโดยฉีดสารเปล่งรังสีแกมมา Single Photon Emission Computed Tomography เอส พี อี ซี ที อันนี้คือฉีดสารเปล่งรังสีแกมมาเข้าไปในกระแสเลือด แล้วตามวัดรังสีแกมมาว่าสารที่ฉีดเข้าไปออกกั้นอยู่ที่ตรงไหนมาก ซึ่งก็แสดงว่ามีเลือดไปเลี้ยงตรงนั้นมาก แสดงว่าเซลล์กำลังทำงานมาก จะเห็นว่าการตรวจการทำงานของสมองทุกวิธี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อี จี เพทสแกน เอส พี อี ซี ที สแกน ล้วนบอกได้เพียงแต่ว่าเนื้อสมองส่วนไหนกำลังทำงานมาก เนื้อสมองส่วนไหนทำงานน้อยหรือไม่ทำงานเลย แต่ความรู้แพทย์ปัจจุบันนี้ยังไม่รู้หรอกว่าเนื้อสมองส่วนที่เห็นทำงานอยู่มากๆนั้น มันกำลังทำอะไรของมันอยู่หรือมันก่อโรคอะไรบ้าง มันกำลังทำความดีหรือมันกำลังทำความชั่ว เรามิอาจรู้ได้เพราะสมองนี้ประกอบขึ้นจากเซลล์ประสาทรูปร่างเหมือนต้นไม้จำนวนนับร้อยล้านต้น บางต้นมีความยาวจากหัวจรดเท้าของเจ้าตัว แต่ละต้นมีจุดปล่อยไฟฟ้าออกสีข้างหรือไซแนปอีกเป็นร้อยจุดเชื่อมต่อกันไปมามั่วไปหมดแล้วสร้างการเชื่อมต่อใหม่เช่นปิดตรงนี้ไปเปิดใหม่ตรงโน้นอยู่ตลอดเวลาทุกวัน ความรู้แพทย์ปัจจุบันยังไม่รู้แม้แต่น้อยว่าเซลล์สมองเซลล์ไหนเวลามันทำงานหรือไม่ทำงานแล้วมันจะทำให้เกิดโรคอะไรอย่างไร ไม่รู้แม้แต่เซลล์เดียว การตรวจการทำงานของเนื้อสมองจึงไม่มีประโยชน์ในการช่วยรักษาโรคซึมเศร้าเลยนายแพทย์สันใจยอดศิลป์บรรณานุกรม